สวัสดีค่ะ มาดูดวงประจำสัปดาห์สำหรับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันเลยค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในเจ้าชะตาเองนะคะ ได้ไพ่ผู้หญิงสวยงามนะคะ เป็นควีนขึ้นมานะคะ ควีนถือถ้วยขึ้นมานะ ก็ได้พลังของธาตุน้ำนะคะ ความรื่นรมนะคะ ความเป็นแม่ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ความที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณก็เหมือนกับว่าเราทำใจได้เนาะ ทุกวันนี้เราอยู่แบบชิลๆสบายๆ อยากอยู่กับตัวเองนิ่งๆนะคะ บางคนก็อยากที่ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ อยากที่จะอยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆ อ่านหนังสือเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆนะคะ อยากเรียนนู่นเรียนนี่กันไปหมดเลย ในขณะเดียวกันตัวคุณเอง ถ้าเกิดว่าทำในเรื่องของการที่เป็นการเป็นที่ปรึกษาครูบาอาจารย์นะคะ ก็ผู้คนก็จะได้ให้ความนับถือนะคะ แล้วก็ยอมรับในความสามารถของคุณนะคะ ตัวคุณเองเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นๆได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ใครก็มาขอคำปรึกษาคุณนะคะ ในขณะเดียวกันคุณเองถ้าเกิดจะใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยดีด้วยนะคะ ทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้นะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ก็ค่อยหายใจหายคอโล่งหน่อยนะคะ สบายใจหน่อย ชิลๆหน่อยนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในขณะเดียวกันคุณเองก็มองหาช่องทางหรือว่ารายได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ว่าจะทำอะไรดีให้มีรายได้เข้ามานะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่า ทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะขายของขายขนม หรือว่าทำงานวิชาการอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆแม่และเด็กแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมีช่องทางก็สามารถที่จะทำเงินได้ดีทีเดียวนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ การเก็บเล็กผสมน้อยในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ต้องใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์พอสมควร เพราะว่าตอนนี้คุณได้รายได้เข้ามาเนี่ยก็มีรายจ่ายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้าง เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือลูกๆก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินต้องบริหารจัดการให้ดีนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของการติดต่องาน การประสานงานต่างๆนะคะ ก็จะมีความสำเร็จ มีความโดดเด่น คนรอบข้างก็จะมองเห็นความสามารถของคุณด้วยนะ คุณติดต่องานอะไรในช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงาน Big Project ที่คุณสามารถที่จะมองเห็นรายได้นะคะ ทำอะไรให้มันก่อเกิดเป็นธุรกิจเป็นจริงเป็นจัง อันนี้ต้อง active ต้องขยันหน่อยนะ เพราะว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว คนก็ช่วยเหลือรอบข้างเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะในสิ่งที่คุณเรียนรู้มาแล้วคุณมา ต่อยอดสร้างสรรค์ความรู้สิ่งใหม่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้เกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญอันนี้คุณสามารถทำได้ดีแล้วคนก็ยอมรับนับถือคุณด้วยปีนี้ขอโทษทีค่ะสัปดาห์นี้การงานของคุณโดดเด่นทีเดียวนะคะนับว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้การทำงานเป็นที่โดดเด่นแล้วก็จะเป็นที่มาของรายได้นะคะจากนี้ไปนะตำแหน่งการเงินก็ดีตำแหน่งการติดต่อคนรอบข้างก็ดีคุณก็จะเจอคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถที่จะช่วยสนับสนุนเกื้อหนุนให้คุณมีรายได้ที่ดีด้วยนะคะส่วนหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาก็เกื้อหนุนสนับสนุนกันดีนะคะแล้วก็โดยเฉพาะใครที่ติดต่องานกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะก็จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะส่วนคนรักคู่ครองนะคะก็ คุณอาจจะต้องพูดความในใจบ้างว่าคุณอยากได้อะไรนะคะจะมาอยู่เฉยๆนิ่งๆโดยไม่แสดงออกนั้นไม่ได้แล้วนะคะต้องพูดคุยกันบ้างค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะเสน่ห์ของคุณนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับสัปดาห์นี้แต่งตัวสวยๆสีสันเข้าไว้อย่ามาใส่ขาวดำอะไรบ่อยๆนะคะให้ใส่สีสันออกฟ้าสดใสเหลืองม่วงสดใสนะคะอันนี้จะเสริมเสน่ห์ให้คุณเป็นอย่างดีนะคะคุณผู้หญิงก็ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้ดีๆนะคะออกกำลังกายนะทำตัวให้สดใสสดชื่นเข้าไว้ก็จะเป็นเสน่ห์ของคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะช่วงนี้คุณอาจจะมีความระวังระแวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักซ้ำซ้อนบ้างนะคะแต่มันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะบางทีก็อย่าคิดอะไรมากจนเกินไปในขณะเดียวกันนะคะอาจจะมีคนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่าหรือบางคนเคยคบกับคนที่อายุน้อยกว่าแหมกลับมาทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์โดยภาพรวมก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะเรื่องการงานก็ขอให้ขวนขวายมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าไปนะคะส่วนในเรื่องการเงินอันนี้แหละค่ะสำคัญที่คุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีๆแล้วก็ระมัดระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้สวดมนต์ไหว้พระนะคะบ่อยๆนะคะหรือว่าจะไปหาเวลาไปวัดไปทำบุญไปปล่อยปลาจะดีมากเลยนะคะสวดมนต์อธิษฐานจิตดีๆหมั่นกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลมีเวลาใส่บาตรนะคะหรือว่าไปถวายเพลก็ได้ค่ะก็จะทำให้เกณฑ์ดวงชะตาของคุณนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ